โอเค สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทางบ้านนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นงานฝีมือนะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ครับจะเป็นงานฝีมือครับในเกมนะท่านผู้ชมคือ ทดสอบเลยว่าฝีมือเราจะดีสักแค่ไหนฝีมือเราจะเข้มสักแค่ไหน ทดสอบด้วยแบบสองมือแล้วก็มันสมองนะอยู่ในเกมนะย้ำว่าอยู่ในเกมนะครับผม คือโคกหนองนาครับท่านผู้ชมครับ EP ที่1ครับโคกหนองนาที่ผมจะทำก็จะเป็นในรูปลักษณะประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับนี่ครับลักษณะประมาณนี้นะอันแรกเนี่ยรูปเนี้ยรูปเนี้ย รูปที่เห็นอยู่ในจอนี่แหละประมาณนี้ส่วนรูปฝั่งนู้นคือมันน่าจะยากเกินไปนะครับผมนะ รูปหัวใจผมคิดว่าน่าจะเบี้ยวอ่ะเอาเป็นบ่อหน้าแล้วกันนะครับถ้าอยากดูรูปหัวใจก็ลองคอมเมนต์บอกได้เดี๋ยววันนี้ผมจะทำเป็นรูปนี้นะครับทุกคนรูปนี้เลยนะ ผมว่าทุกคนจะเห็นนะ รูปประมาณนี้นะครับนี่ ถ้าไม่เหมือนเป๊ะก็อาจจะประมาณเอาก็ได้นะครับผมนะไปเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวติดตามชมได้เลยครับผม Let's go ครับผมจะเป็นงานฝีมือแล้วกันนะทุกคนครับจะเป็นงานฝีมือนะครับผมเนาะซึ่งผมเคยทำมาแล้วนะครับท่านผู้ชม สถานที่ที่เราจะทำก็คือสถานที่บริเวณตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับ มันก็จะโค้งไปตามลักษณะอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ซึ่งผมเคยทำมาแล้วอยู่ในภาค3นะครับอันนี้ ภาค3เป็นภาคที่แล้วภาคก่อนภาคนี้นะอันนี้จะเป็นภาคล่าสุดนะครับ ภาค3จะอยู่ในมือถือนะครับทุกคนคือ ผมเคยทำมาแล้วนะครับผมซึ่งตอนนั้นมันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย มันก็สไตล์มือถือเนาะ นะครับผมไป งานฝีมือครับโคกหนองนาโมเดลครับ EP ที่1ครับผมไป ลุยกันเลยครับผมลุยกันเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสร้างบ้านค่อยว่ากันหน่อยใหม่ เดี๋ยวผมมาสร้างทีหลัง โคกหนองนาโมเดลครับเดี๋ยวลุยกันก่อนเลย อ๋อคือผมยังไม่ได้แกะเลยนะคือแบบผมหาเมื่อกี้แล้วก็มาถ่ายคลิปเลยนะครับผมนะ โอเค โอ้ยจะไปยังไงวะเนี่ย จะไปยังไงวะเนี่ย เอามาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันละ <laughs> พวกหนองนาโมเดลไปก่อนเลยผมไปก่อนแล้วจ้า ไปก่อนแล้วจ้า ไปก่อนแล้วนะผมไปแล้วนะ เริ่มแล้วนะท่านผู้ชม EP ที่1ครับผมมา EP ที่1ครับ เอาละ มา คือผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นไปตาม แบบที่เราวางไว้หรือเปล่านะ <laughs> คืออาจจะไม่เหมือน 100% นะครับนะอาจจะสัก 5% ครับผมเหมือนสัก 5% ก็เอาเถอะนะท่านผู้ชม ถือว่าเรามีแบบแล้วกันนะครับ นะ เอาละมาดูกันว่า จะโอเคหรือเปล่านะครับ มาโคกหนองนาโมเดล EP ที่ 1คือโคกหนองนาเนี่ยเขาจะโค้งไปโค้งมาใช่ไหมท่านผู้ชม ใช่ละ ใช่แล้วโคกหนองนาเขาต้องโค้งไปโค้งมา เพราะว่า ทำให้ลวดลายนะครับ เอาเฮ้ยเดินหน้าไปทางไหนวะเนี่ย ปึ๊บ เอาละโค้งแล้วท่านผู้ชมผมโค้งแล้วนะ ทำไมมันใกล้อย่างวะเนี่ย วางแนวไปก่อนวางแนวไปก่อน <laughs> วางแนวไปก่อน อันนี้ประมาณ1ไร่นะครับ ไม่อาจจะไม่ถึง1ไร่หรอก คือผมเคยขุดรูปถั่วด้วยนะท่านผู้ชมผมเคยทำโคกหนองนารูปถั่วด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นมันอยู่ในมือถือนะครับมันขับไม่สมจริงขนาดนี้อันนี้คือแบบ โอ้โห ดู control ว่ะนึกว่าขับรถจริงเนี่ย เอาละ คือการยืนรถยืนอะไรผมไม่รู้นะครับท่านผู้ชมผมเดาเลยนะครับผมมั่วสุดเลยนะ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นเกมนี้มาหลายปีนะครับ <laughs> เกมนี้มันใช้เพิ่งออกไม่ใช่เหรอหมายถึงเล่นภาคอื่นมาด้วย มา <laughs> โอเคโคกหนองนาครับผม เดี๋ยวตรงไหนดินขาดเดี๋ยวเราค่อยมาเติมนะครับ เอาดินไปก่อนเดี๋ยวผมมาเคลียร์ทีหลังไม่มีปัญหาดินนะครับผม เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อน เดี๋ยวความลึกค่อยว่ากันนะครับผมเอาแนวก่อน ผมเอาแนวให้มันได้ก่อน ความลึกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นรูปภาพอะไรนะครับ <laughs> ไม่รู้จะเป็นอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่รู้จะสวยสักแค่ไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันทุกอย่างเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะท่านผู้ชม ผมเคยขุดอยู่ในช่องใหญ่นะครับช่องที่แสนซับอ่ะ เคยขุดอยู่นะครับ เอาละนะ โคกหนองนาโมเดล EP ที่1ครับ เห็นไหมโค้งแล้วท่านผู้ชม โค้งแล้วโค้งแล้ว โค้งโค้งนะไม่ใช่เหลี่ยมลูกพี่ เป็นโค้งเด้อบ่เป็นเหลี่ยมเด้อ เดี๋ยวไส้กลางเดี๋ยวเราค่อยเอาออกนะทุกคนเราเอาแนวให้มันได้ก่อนนะครับ ไส้กลางเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราใส่รถดำตักออกก็ได้ ไม่เป็นปัญหานะครับ โค้งยังท่านผู้ชมมันโค้งยัง <laughs> โค้งยังเราแนวให้ได้ก่อนนะครับเอาแนวให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราให้ว่ากันใหม่ โคกหนองนาโมเดลอ่ะ อุ้ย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 สวยสวยเฉย เหมือนขุดคลองเบี้ยวอ่ะ <laughs> เหมือนขุดคลองเบี้ยวๆไงไม่รู้อ่ะ เหมือนผมขุดคลองเบี้ยวอ่ะท่านผู้ชม <laughs> อะไรวะเนี่ย มันจะเป็นโคกของนาปะเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนพักก่อน พักชมโฆษณาสักครู่มันจะเป็นโคกหนองนาให้ปะเนี่ยเป็นไม่เป็นอ่ะ มันอยู่กับจินตนาการครับผมนะถ้าเราคิดว่ามันเป็นมันก็จะเป็นครับเดี๋ยวอันนี้คือผมทำแนวไว้อยู่นะเดี๋ยวผมจะทำ slope ลงลึกกว่านี้อีกนะครับทุกคนแล้วก็ไส้กลางก็เดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับทุกคนครับไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลย นะโคกหนองนาครับผมมา ลุยกันต่อเลยเดี๋ยว part หน้าก็จะลุยด้วยนะครับทุกคนนะครับก็จะอัดคลิปประมาณสัก10 กว่านาทีนะครับผมไปลุยกันเลย ปึ๊บ ดูกันเลยตรงนี้ผมจะเดินเขี่ยดินยังไงวะถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเอาแมคโครเล็กมาก็ได้ มันก็เหมือนขุดคลองเบี้ยวๆอ่ะท่านผู้ชม <laughs> แต่ของจริงเขาต้องใช้ฝีมือนะครับ คือ ใช้ฝีมือแล้วก็แบบ จินตนาการแล้วก็ประสบการณ์ใช้แบบใช้เยอะจริงๆอ่ะท่านผู้ชม นะ ของจริงเนี่ยโอ้ไม่ไหวครับผมไม่ไหว คือแบบ อ่านงานไม่ออกเลยตายครับผม นะแต่ว่าเราอยู่ในเกมครับเราลองดูนะครับ นะเพราะว่าอันนี้ผมเคยทำ โคกหนองนาโมเดลแล้วก็ ทำไร่นาส่วนผสมแล้วก็ขุดสระนะครับผม ไร่นาส่วนผสมก็จะมีสระมีถมที่บ้านอะไรเงี้ย เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บ มันเหลืออีกไกลอยู่นะเนี่ย ถ้าเราทำไปไกลเกินมันก็จะ ถ้าเราทำใหญ่เกินมันจะไอ้นี่นะท่านผู้ชม เอาเข้ามาลึกๆหน่อยแล้วกันนะ ถ้าเราทำใหญ่เกินมัน จะนานนะครับ ผมไม่อยากทำใหญ่เดี๋ยวกลัวนาน โอเคมาเฮ้ยไม่ใช่กูยังไม่ปิดคลิปผมยังไม่ปิดคลิปเดี๋ยว มึงมันมึนอะไรของมันวะเนี่ย เอฟเฟกต์มึนอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก่อนไปดูกันต่อ แต่อยากให้ผมปิดคลิปแล้ววะ โอ้ยนะครับผมยัง เอาสักหน่อย เดี๋ยวดูต่อ part 2นะครับทุกคน ว่า จะเป็นยังไงครับประมาณ3 part นะครับเรา ไม่2ก็3นี่แหละประมาณ 2-3 part นะผมก็จะทำแนวเสร็จนะครับ เดี๋ยวทำแนวนี้คือขุดทำแนวนะเหมือนชักล่องนั่นแหละเหมือนชักล่องนะครับ มาอันนี้ลองทดสอบดูนะครับว่าอยู่ในเกมเราจะทำได้สวยไหม เพราะว่าในเกมกับของจริงไม่เหมือนกันนะครับ เว้ย โคกหนองนา โอเคเดี๋ยวโค้งออกไปทีนี้ โค้งออกทีนี้ ก็โค้งออกแล้วก็โค้งกลับไปนะครับ โค้งออกเราโค้งกลับนะครับแล้วก็โค้งวนนะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ธนาคารน้ำนะครับเป็นสะดือน้ำนะเพื่อให้น้ำซึมออกตลอดเวลาเนาะ ที่ผมเข้าใจนะครับ เขาเรียกว่าธนาคารน้ำนะครับ ทุกเส้นสายที่ขุดไปต้องมาบรรจบกันนะครับ <laughs> ทุกเส้นที่เราขุดไปต้องมาบรรจบกันนะครับ ต้องมาบรรจบกัน มาดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวโค้งนี้ผมจะโค้งตรงบรรจบตรงนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มฝั่งนู้นมาก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าฝั่งนี้มันจะต้องให้รถดัมออกนะครับ จะต้องให้รถดัมวิ่งออก มีพื้นที่โล่งๆผมก็จัดให้นะเพราะว่ามีคนดูอยากดูอยู่นะครับว่า โคกหนองนาจะเป็นยังไง เดี๋ยวตรงนี้เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวทำเป็นเหลี่ยมก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมปิด part ไว้เพียงประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันทำเป็นเหลี่ยมก็ได้หรือว่าโคกหนองนาเขาไม่มีเหลี่ยมเออว่ะน่าสนใจดีนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับผม อันนี้คือทำแนวนะเดี๋ยวจะขุดลงลึกก็ อาจจะสวยอยู่นะครับ <laughs> จินตนาการ โอเคครับผมเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ